I must be in California.
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ WMC TV นะครับส่วนอันนี้มันทำอะไรครับ ไม่ดูเรื่องเลย เขาทำอะไรกันแล้ว ยิง shotgun อยู่ได้ ส่วนอันนี้ทำอะไรครับ ตกปลาแล้วครับ ได้กี่ตัวแล้วครับ โอ้ได้ตัวหนึ่งเนอะ
แฟบครับกำลังแฟบอยู่กำลังแฟบอยู่ครับ
โอ้ยังไงครับ ได้กินน้ำแล้ว
ไม่ใช่นะครับ
ว่าสบาย น้ำร้อน โอ้น้ำร้อนไฟลุกเลยอะ
ซอมบี้ไม่มีแขกไม่ได้รับเชิญ แขกไม่ได้รับเชิญ แขกรับเชิญก็คือ
แขกผู้ไม่ได้รับเชิญ
เจ้าเก่า แล้วก็เจ้าเก่า แล้วเขาจะรู้ไหมเจ้าเก่ามันคือใคร
<laughs> เจ้าเก่า
น่าจะบอกส้มตำเจ้าเก่าน่าจะรู้กัน
ไอคนชอบกวนครับ
บางคนที่เพิ่งดูก็ถามว่าเจ้าเก่าใครวะ
เชี่ยมัน นี่ ดูชื่อน่าจะรู้นะว่าใครคุณ fame
What the fuck say
ส่วนเนี่ยดูชื่อมันไม่รู้เรื่องนะครับ อ่านว่าใจแอนนะแปลว่ายักษ์นะฮะ
เออ
ยักษ์1 2 3นะเรียกเขาว่ายักษ์ 1 2 3แล้วกันนะครับ
มันเป็นตัวละครเก่าครับ
ห้ามเก็บเงิน
ส่วนผม รู้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้แล้ว
เงินทำไม ใครวะ
อ้าว มึงไม่รู้จักเหรอเนี่ย มึงกดนี่เลย ไออะไรสักอย่างอ่านไม่ออก กดดิ ไอตรงรูปดาบอะกดเลย เดี๋ยวมึงได้เจอ
อ๋อ
เดี๋ยวมึงได้เจอครับ เดี๋ยวนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
คนละสีไม่ใช่เหรอ
มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าผมกดอะไรนี้นะ
มันเป็นคนละสี
มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะมึงรู้จักกูมาได้ไงมาได้ไงมึงตายไปซะ <laughs> เอ้ย มาได้ไงเนี่ย shotgun เนี่ย มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ย shotgun เนี่ย มาได้ไงเนี่ย มาได้ไงเนี่ย ไม่รับเชิญแบบเนี้ย ถ้าไม่รับเชิญนี่ คุณกดออกไปเลยนะครับ ไม่ได้รับเชิญเนี่ย ไม่รับเชิญนะ ไม่ได้รับเชิญเหรอ ไม่ได้รับเชิญ จะตายหาแล้ว เออ รอด เก่ง
ขี้โกง
สวยนี่มาอะไรวะเนี่ย
เอิม
เขาเลิกหมดแล้ว ไอ้นี่มันมาอะไรฮะ นี่มันมาจอย yellow team อีก
What the fuck say
เดี๋ยว
โอ้ fuck you
<laughs> หลุดเลยอะ
fuck you แล้วจะมาฆ่ากันเพื่ออะไร
โอเคนะครับ ทางด้านนี้ก็คือชื่อเล่นชื่อว่าทศนะครับ ส่วนคนที่ตายไปเมื่อกี้นี้ก็คือ
What the fuck say
fame นะ
ภาษาฟังเพลงอยู่
เดี๋ยวจะให้ stream ไว้ทางด้านล่างนะครับ
ฟังเพลงอะไรวะ
ส่วนไอ้นี้ก็
เนี่ย
แจแอนเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้จันอุตส่าห์ส่งเพลงมาให้ต้องฟังให้ใจแล้ว
ก็ให้มันอยู่ ข้างล่างนะครับ stream มันชื่อHeroBrine GamerTv channal ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
ครับ มีTH ด้วยนะ
เดี๋ยวของผมก็จะให้ทางด้านล่างนะครับ
ใครเคยเป็นเพื่อน ใช่แล้วครับ
ผมเปิดเซิร์ฟมี Minecraft ถ้าหลักๆเลยนะ
มีเยอะ
ที่มีคนเล่นเยอะนะ Terraria Minecraft แค่นี้แหละครับ Minecraft เนี่ยอาจจะดัง
ทีฟอร์เทรสล่ะครับ
ด้านชื่อเสียงมาก
แล้วทีฟอร์เทรสล่ะครับ
Team Fortress Team Fortress ไม่รู้ เพราะไม่ค่อยเล่นแล้ว นี่คุณผมมีน้ำแดงให้คุณกิน เป็นสระว่ายน้ำชนิดใหม่
น้ำแดงละ
น้ำแดงเนี่ยคุณโดดไปเลย เนี่ยตรงเนี้ยคุณ
น้ำแดง
น้ำแดงอร่อยนะคุณ อุตส่าห์ซื้อมาจากเมืองนอกเลยนะคุณเพื่อคุณคนเดียวเลยนะ มาเร็ว มาเร็วมาลงลาวาเร็ว
คุณคนเดียวฉันเลยตายได้
มากินน้ำแดงเร็ว
ไหนบอกน้ำแดงไงเรา แล้วพูดลาวาได้ไหม
เฮ้ยเราไปอาบน้ำพุร้อนกันเราไปอาบน้ำพุร้อนกัน
เออสบาย สบาย
นี่คือบ่อน้ำอุ่น
ไฟลุกเลย
โอ้
Ghost Rider
<laughs>
My name is Ghost Rider
ไม่ จนร้อนตูดเลยอ่ะผมบอกให้มันไม่จนร้อนตูดเลยอ่ะ
โอ้จะมันซอมบี้
โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ดูนะครับ
ซอมบี้
บ๊ายบาย จบโดยแบบล้นตูดกันเลยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแชร์เรียบร้อย
บ๊ายบาย
แต่นี่